เล็กๆน้อยๆนะเพราะว่ามันได้เข้าหน้าฝนนะ สิเฮ็ดหยังก็ได้
กำลังเว้าเรื่องไฟพี่น้อง ราคาไฟเข้าเรือน
เอาหน้าเนาะ เออเดี๋ยวโทรเบอร์โทรอัน
หนึ่งหมื่นห้าร้อยบาท
เพิ่นเขียนไว้แน่พอแล้วเพิ่นเพิ่นโทรถาม
ก็โออยู่นะ
อ่าขอบคุณขอบคุณหลายๆโอเคเนาะ
เดือน
ได้ ผมรู้ว่าเขาสิรัดตารางไพ่ว่าอย่างเดียวสา
สายไทย
จะตัดไปเขา
ต้องอธิบายดีๆพี่อ้าย คนบ่เคยได้ไฟ มันก็สิงงนั่นแหละเติบ
คือว่า พักรักแต่หล่อนะเสาเป็นคือเสานั่น
ฝังหลัก เดี๋ยวเขาเจ้าสิเอามาติดลงในหลักหั้น เราก็ไปเสียบจากหลักมา
เออเฮ้ยขึ้นไปแล้วเขาก็ติด
ยังบ่ทันเอาเข้าตัวเรือน
ว่าอยู่กลางเดินคือจัง
บ่พี่อ้าย เวลาบัดอันเรือนแล้วน่ะ เขาสิมาเอาเข้าให้ใหม่บ่หรือแนวใด
เออเขาเจ้าจะเอามาเขาให้ใหม่อีกเขาจะเดินสายไฟใหม่อีกโทรหาเขา
เออ
เออเขามาใส่เรียบร้อย
ฟ้าก็ร้องหึ่นๆนี่ยอด
ตั้ง
พอเขาเจ้ามาเดินอีกรอบสองกับฟรีแล้วเนาะ
เออพี่
คันเฮาให้บริการไปแล้ว
พี่แล้วมาแล้วอะไรเนี่ยเขาจะเขาเอา สิบหาร้อยนะ ก็คือปลาเท้าว่า
ได้หยังแหน่กับข้าวน่ะมื้อนี้
นะ
ครับพอดีเอ่อซื้อไก่ให้เขาเจ้าไว้เนาะข้างบ้านเนาะ เขาเจ้าขายให้สองตัวสองตัวก็
ใครมาวะ
ไก่
ร้อยเก้าบาทเนาะ
เออเบิ่งเบิ่ง ฮ้วย
เขาเจ้าขายให้ร้อยเก้าบาท
สองโตดิ
ไก่นุ่ม
บ่มันก็ตักใส่ เป็นของแห่งหก สบายดีลูกสิริ ไก่ นะ เออ สบายดีเต้า
โอ้ย เอามานั่งเฮียงกันเร็วๆ นั่งเฮียงกัน นี่มานั่งนี่ลูก นั่งลงนี่ นั่งลงเร็ว
อุ้ยถูกไป
เต่า
ไปลงลูกลง ที่มันบ่เป็นของบักหลาบักหลาอยู่ลุมพี่ลูก
ลูกนะแม่ลูก เต่า กินอยู่ขนมนะ
มาปะ
อยู่ห้องน้ำเด้
ฮะ ย่านแล้วอยู่สร้างกับบ่ยอมพักเลยวะ
อ่า อ่านว่าคันสาบแล้วแล้วขึ้นหลังคาเนี่ยบ่ได้พอข้าวแล้ว
อืม
เจาปลากระป๋อง
ที่ข่าวแล้วนี่สาบช่องหนา
ไป
เข้ามาเข้ามายอด
นี่ ว่าหลายเฮ็ดสาบหนาเดียวเท่านั้น
ลุยโลด ต้มไก่ ใส่ยอดซ่าบ่
ใส่สมมะขาม
บ่มีค่า
ซาเขียว
<laughs> เพิ่นไปหาบ่ได้ก็ได้ห้วยสดน้ำแซ่บแล้ว
ยอดซ่าน่ะบ่
อืม
อยู่ในเฮือนนั่นเด้
โอ้ย หันผักแล้วกันจะมาใส่ยัดจานมันก็
มันละลายอยู่ได้เทวน่ะ
สดด้วยก็หายลืมข้าว
มาแม่
นะ ไปล่ะไม่เห็นมา
ใช้ติ๊บเขามากติ๊บเขาน่ะ
มาอีกมา หาผ้าเข่ามาได้แล้วนี่
กินข้าวเด้อพี่น้อง กินข้าวนำบ่าวยอดเด้อ
เอออ่ะ มาเด้อกินข้าวเด้อป้าลุง
กินข้าวนำบ่าวยอด
ข้าวน้ำกันอ่า
แล้วนี่บ่าวยอดก็สิลงไร่ลงนา
ตาเตรียมลงหน้าแล้ววันนี้
นั่นแหละไหมคะ
ห่างใช่อยู่
ก้านะกับของลุงน่ะผู้ใดตกก่อน
ลุง ลุงปลานะ
อ๋อ
อ่าสบายดีเนาะป่าลุงกินข้าว
คอยไปแล้วตกก่อน
เอ้า คือคือยังอ่อนอยู่สกะเจ้า
เด้อ
ตัวเองผัดทางพุ้ยใส่เหล้าผัดเหล้าผัดฝุ่นขี้คุ้ย
ผักเที่ยงเนาะ
เออ
น่ะตัวเองผัดใส่ฝุ่น
ไปเบิ่งเมื่อวานอะไรก้า เธอคือมาแก่คักแท้วะ
เออเพราะลูกปลาน่ะเราตกน้ำล้างแต่ว่าเรามันมีฝุ่นขี้คุ้ยหลาย
โอ้ได้แนวกินมาอีก
อืม
สมผักเสียน
ผมเสีย
โอ้ส่งพักเสียนนะครับแล้วฮะ
จัดไปอาหารสากปลากระป๋อง
อืม
ได้แล้วบ่จานน่ะ
ต้มไก่
อืม
ใส่แล้ว
อืมเข้ามา
ยังเหลือแต่ถีบ
เอาเอาเอา
เออ
การได้แล้ว
อืม
เหลือแต่ถีบ
อืม
อ่าลุยลุยลุย
อ่าเจ้าเป็นเรื่องบานเลย
นั่นแหละบอกเจ้าภาพให้ไปซื้อ ไปหาซื้อเอ็มหลอกเอ็มร้อยมาโดบแหน่
อืม
เดี๋ยวกินข้าวแล้วจึงให้โดบ
คือเอ็มร้อยมาดุกน้ำ
อืม
โดบก่อนกินข้าวยันกินข้าวบ่ได้
เขาติดมือได้บายมือ
อ่ามามากินข้าวนำกันเนาะ
เอาสบายดีป่าลุงกินข้าวนำกันเด้อ
อืม <laughs> ลุยโลดลุยลุย สิเมื่อกินแกงเห็ดละโงกพู้นดอกทางนี้
มามา
โอ้
ฮะ
ทางไหนออกกันนะ
โอ๊ย มันออกทั่วทีปเห็ดละโงก
พ่อเห็นแม่
อืม
เห็นแม่ขอดถือมาในป่าได้สองดอก
อืม
เจ้าของคุ้มเขาไปหาอยู่ทั้งเฮ็ดหัวเฮ็ดละโง่บ่บอกแล้ว
อืม
อันนี้แนวกินเขานะ
เออสบายดีเพิ่นสวัสดี สบายดี
สบายดีแล้ว
อืม สบายดีป่าลุง
กินแล้วลูก อืม
กินแล้วล่ะโอ้ยต้มไก่
อันนี้แนวกินนะ
อ๋อ
โอ้ สิแม่นเดะ
มันพากันกินดีโดกัน มันบ่กินกับข้าวดิเนาะ
นั่งดีๆลูก
อืมงานที่ดีร้อยสะดวก
ไอ้เต้า ไอ้เต้านั่งดีๆ นั่งงามๆ เออ นั่งขัดสมาธิงามๆ เฮ็ดแนวใด
อืมนางจะมาเป็นอยู่
น้องดาว สอนน้องดูนั่งขัดสมาธินั่งแนวใด
นั่งดีๆ ใส่ใส่สูตรไปหาดอกไม้เดี๋ยวบ่ได้ใส่สูตรใหม่ให้
เออ มันนี่บ่ไปใส่อั่นไปหาหน่อไม้น่ะ
เออไปน้ำเขาเขา
อืม
ไปน้ำเอลีอีกแล้วอีส่วน ย่านเอาสูตรใหม่นะมันของก็ดอกไม้เด็กใส่สูตรเก่า
จอมแสบขี้ดื้อเด้อนี่ สองจอมพู้ สองจอมขวัญพู้ดู นั่งดีๆลูก นั่งลงเจ็บๆเออ
นั่งกินดีๆที่แหละ
น้องดาว
จะไปนั่งเด้อกินดอก
เออ โอ้ แนวกิน กินแบบนี้ครับ ได้ มัน มัน มันคืออ้วนวะ <laughs> กูงง
อ้าวก็กินแบบบ่ได้ลงในลาย
จะแม่นสาด มาม่าน่ะมันก็ลวกให้ลูกกินอยู่
มาม่าอันนี้ย่างมันคืนนี่มันพากันกินเลย
อย่าให้มันกินดิบ อย่าให้มันกินดิบ
อ่าบ่ให้กินดิบเนี่ยบ่ให้กิน ลวกให้คืนนี่กินกับข้าว
นมนะให้มันกิน อั่น
นมนี่บ่อยากค่อยเอ็นเจาะลิ้นนี่บ่อยากให้กิน ให้กินกับข้าวไทย
อืม โอ้ย แนวกินเบิดแล้วก็ได้
ปกติเพิ่นในแม่ในเกาะ
สิว่าแนวใดซะ
สองเดือน นี่อันไปอันว่านี่คือ
ได้ไก่มาจักโตเกาะ
สองโต
ตัวน้อยน้อยหนึ่ง
เออไก่ตีเพิ่นไก่ตะโนนเด้ สองโตนั่นร้อยยี่สิบ โอ้ย อะไรคิดเสียได้ สองโตร้อยยี่สิบ
กระต่าใส่ผ้าน่ะซื้อมาใหม่เด้เนาะ
อืม
เต๋า เต๋าเอ้ย เต๋า น้องเต๋า น้องเต๋าแซ่บอยู่ คือสิแซ่บนะมึงทรง จ้ำกินจ้ำกิน โอ้ ข้าวติดแข้งติดขา บ่แนมหน้าเราอีกได้เดี๋ยวนี้
อืม
อืม เอ้า อืม
โอ้ย
ยกโซด
ลูกมาเห็ดค่ะ
อืมทางนั้นได้แต่แนม
<laughs>
<laughs>
พอลูกพ่อไปลงอาบน้ำ
ป๊าด ตัวเปื่อยหมดเลยเอาไป
ไปหาอาบน้ำสักเสือ
เต๋า ได้แนม ได้แต่แนม
ไปลงอาบน้ำไป เดี๋ยว
มีการลบอีกได้พี่น้องเอ้ย โอ้ยร้อนเด้
กำลังจะเป็น มาปวดสุด ไป
ปะปะลงปะ
อาบน้ำสบู่ปะ
ไปลง ลงมา นี่ <laughs> มันอริอลอเลยพี่น้อง
เห็นอยู่กล่องอาย
เออ
ป้า ป้าการน้ำ
ความแสบมัน
ตี
มันสิแสบบ่ให้เว้าได้บักนี้มันใหญ่ขึ้นมานี่
เออ
เออ
นะคะ
เออ มันสิมึนหลายเติบอยู่ อ๋อ ได้กินนม เอามาพี่เดี๋ยวพ่อสิเจาะให้มา มาเร็ว เออ เอานั่งลงลูกนั่งลง นั่งลง นั่งลงก่อน นี่ สั่นแบบนี้ ลูกชาย ลูกชายจอมแสบ กินมันเบิดเด้อ อ้าวลองโดดกินเบิ่งดู เป็นตาซังนะ กินมันเบิด นั่งกินซะก่อน นั่งลงก่อน นั่งลงลูก นั่งลงกินจั่งลงมา เอามันสิลงมาบัดนี้ เอา อืม จอมแสบเอ้ย โห มันสิมึนบ่ให้เว้านะเบิ่งมันนี่ พี่น้องเอ้ย ทีมเรา ทีมห้องน้ำ อิ่มอยู่ยอด
นั่นเอ็ม
ของกินบ่หลายกินน้ำหลายๆเอาบัดเลย
อืม
เหลือได้ของกิน
นี่
อืม
สมผักเสียน
มาหาได
อืม
จับไก่บ่ได้ตัวนึง ไก่มันแห่เนาะ แล้วเพราะว่าบ่ค่อยเกลี้ยงมันแรง
เอาบ่น้ำเที่ยงนี่เอาบ่
เอาเลยแล้วตัวเองเอาก่อน
มื้อละตำมะฮุ่งเนาะ ซื้อมะฮุ่งเป็นสูตรนะ
หรือว่าเอาไผเอามันแล้วเนาะ
อืมเอาไปเอามาโลด
ให้จะแข่งกันได้เที่ยงได้
มีปลาแดกมีหยังให้พร้อม
อืม
ปลาแดกบักหลายหนึงไปใส่จนเบิดบัดนี้พอใส่แล้วว่ากินบ่ได้บัดนี้
อืม มันเค็มบ่
มันเค็ม <laughs> ทำแล้วว่าสิกินกับลาบเพิ่นเอา
พู้ได้กินนม
มันเค็มกินบ่ได้
พู้ จอมมึน แล้วงานนี้ก็เบิดงานแล้วบ่มีงานให้บ่าวยอดแล้วพี่น้อง ดำนาอย่างเดียวบัดนี้ไถนา
อืมดำหน้า ประมาณเดือนหนึ่งกูแล้วดำหน้าก็
ดำนาก็ประมาณเดือนหนึ่ง
<laughs>
เขาบ่มีเงินจ้างเนาะ
มันมีเงินจ้างเนอะลุยเอง
อืม
อืม
เดือนหนึ่งเต็มๆบัดนี้เดะ
เต็มเต็มเลยแหละ
ซุมเราบ่เฮิงดอกซุมเราคันมันมีน้ำ
ของคนบ่หลายเดือนปลาย เขาท้องถูก
ป๊าดโต
เพราะว่าสวน บาสิมาก็ยังย่ำอีก จองไว้ให้เด้อจองไว้ให้เด้อเราอ่ะ
จองหยัง
จองงานนั่นแหละคันบ่บ่ทันมีผู้เฮ็ดเราอ่ะ
เราอยากเห็ด
อ่า
เราอยากมาเห็ดนั่นนะผมว่า
อ่าเดี๋ยวไปซอยดอกเราอ่ะ
แซ่บบ่ เบิดหรือยัง ฮะ
ไม่ปูนนะปูนได้ปะ
เบิดแล้ว ไม่แซ่บบ่ฮะ
งานบ่แม่นงานเลย
ป๊าดโตพี่น้องกิน
แล้วแล้วคิด
กล่องหนึ่งเบิดเลย บักหมามึงเอ้ย
เออ คนใจเย็น
หมาน้อย ไม่กินอิ่มเลยอันอารมณ์ดีมายืนเนี่ย สาวงาม เบิ่งคอน่ะเป็นหยัง หึ คอลูกข่อยเป็นหยังพี่น้องบัดนี้ ผดผื่นขึ้น ไปอาบน้ำไปลูกไป เร็ว ไปแม่อาบน้ำให้เร็วๆ ไปอาบน้ำ เห็นพอลางๆก็จะบอกเด้อ YouTube มันจะตาดีเลยเด้อ
เออคือบางๆแล้ว
เมื่อซะก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้
ก็เที่ยงเนาะ
ขอบใจพี่น้องเบิดทุกคนที่ติดตาม
เออร้านเนี่ยหนึ่ง
ล้ำแล้วก็ปั๊บแล้วก็แล้วลูก
ขอบ ขอบใจช่างยอด ที่มาทำห้องน้ำให้ ช่างยอดเบิกเงินไปเลยบ่ เบิกเงินไปเลยเนาะ เนาะ โอ้ย เบิกเงินไปเลยรู้แหละ
ถือว่าแล้วเลยนะมื้อนี้
ยอด เงินบ่พอเป็นเวรเลยได้ยอดเอ้ย
อืม
เอาเงินไปเลยรู้แหละสวยเฮ็ดหยังวะ เอาไว้ก็บ่แม่นเงินเฮาโว้ย ยอดรับเงินไป
อืม
แล้วมันไม่ยอด สร้างยอด หัวหน้าสร้างไหม
หัวหน้าสร้าง ช่างยอด
รับรถรับรถอ่ะ
ไปไว้หน้ายอด
ยอดรับรถ
แบบนี้เนาะ ล่างดี
<coughs> ให้บ่หลายนะ
หมื่นหนึ่งบ่
หมื่นหนึ่งนี่แหละ
สร้างยอด
ผู้ใดสิให้พิเศษก็ฝากมาใหม่เด้อพี่น้อง ค่าสร้างนะ ถ้าเห็นใจอันน้องยอดก็ได้
สร้างกับบ่หลายดอกสามสิบคน
อืม
ห้าพันพอยอด
อืม
ไปเฮ็ดบ่อนอื่นบ่ได้ปานนี้
ขอบใจป้าลุงไหม
เออ ขอบใจป่าลุง
ขอบใจป้าลุงหลายๆ
ให้ป่าลุงฝากมาให้อีก
สนับสนุนทางยอด
<laughs> สนับสนุนสร้างยอดแหน่
น้ำทิม
พู้นท้าวงามกำลังอาบน้ำ พู้นพี่น้อง <laughs>